สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นEP 2 นะคะ เราก็ยังอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ ก็ตามอ้ำมาดูชมนะคะสำหรับภายในนะคะ ค่ะจาก EP แรกนะคะ เราก็ได้ผ่าน จุดให้ลงนั่งเรือแล้วนะคะ อ้ำก็วางแผนที่นะคะ โดยสังเขปให้กับเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้แล้วนะคะ ค่ะแล้วก็ เมื่อเราเดินต่อไปอีกสักหน่อยนะคะ เราก็จะ เจอร้านค้านะคะต่างๆนะคะ ขายของนะคะหลายๆอย่างนะคะ ภายในบริเวณด้านในนะคะก็จะ ร่มรื่นนะคะ เพราะว่ามีสายน้ำนะคะ ล้อมรอบเลยนะคะ ก็จะไม่ร้อนมากนะคะ ข้างในก็จะมีนะคะเสื้อผ้านะคะขายด้วยนะคะ หลายแบบหลายสไตล์นะคะของเด็กน้อยก็มีนะคะ ก็ซื้อนะคะเป็นของฝากนะคะ ให้กับคนทางบ้านหรือกับเพื่อนอะไรก็ได้นะคะ บริเวณก็จะล้อมรอบไปด้วยน้ำนะคะ ซึ่งเรือ ก็จะล่องนะคะล้อมรอบ ตลาดนี้เลยนะคะ ค่ะของก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ อ้ำก็แพนกล้องนะคะให้ดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะชอบบรรยากาศ ตลาดน้ำนะคะอ้ำก็ขอแนะนำนะคะที่ตลาดน้ำอโยธยานี้ด้วยนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าที่ตลาดน้ำอโยธยานี้นะคะก็เป็นตลาดใหญ่นะคะใน ของจังหวัดอยุธยาเลยนะคะ หลายๆท่านก็พาครอบครัวนะคะมาเที่ยวชมนะคะ อ้ำก็เจอแล้วนะคะก็ ไข่นกกระทาเสียบไม้นะคะ ถ้าชอบก็ซื้ออุดหนุนได้เลยนะคะ น้ำแข็งใสก็มีนะคะ บางทีเราเดินเดินอยู่หิวๆนะคะ เราก็ซื้อแล้วก็แวะนะคะแวะพักกินก่อนนะคะเพื่อจะได้มีแรงนะคะแล้วเราก็เดินต่อไปนะคะ เพราะว่าสถานที่ โดยรอบๆก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะคะ ค่ะเราก็จะแวะถ่ายรูปนะคะ เก็บไปเป็นที่ระลึกก็ได้นะคะ จะเซลฟี่นะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ สาวๆก็จะชอบนะคะ เสื้อผ้านะคะก็มีหลายแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเด็กน้อยนะคะ ซื้อไปฝากลูกฝากหลานนะคะ ก็ เลือกกันไปนะคะ ทางตลาดก็จัด มุมนะคะ มุมโต๊ะเก้าอี้นะคะ ให้เราได้นั่งนะคะสำหรับที่จะซื้ออาหารนะคะ แล้วก็มานั่งพักนะคะ ทานได้เลยนะคะ จัดไว้แบบหลายมุมนะคะ ให้เราได้เลือกนั่งนะคะ ชอบมุมไหนตรงไหนก็ไปเลยนะคะ ค่ะ ก็มีสินค้านะคะ หลายแบบหลายอย่างนะคะ ของกินที่ตลาด ที่นี่ก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ อ้ำก็เจอหมูปิ้งข้าวเหนียวอีกแล้วนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ หิวๆนะคะ ก็แวะนะคะ อุดหนุนนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ เราก็เดินเดินมานะคะ อ้ำก็ส่องแต่ของกินนะคะ ค่ะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ อ้ำก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ และอย่าลืมที่จะบอกรักด้วยนะคะ บอกรักคนใกล้ตัวของเราด้วย คนในครอบครัวของเราด้วยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นโรตีนะคะ ค่ะ อ้ำก็จะเริ่มหิวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้ำก็จะขอแวะของกินก่อนนะคะ และอ้ำก็เล็งไว้แล้วนะคะ ก็เมี่ยงคำนะคะ เมี่ยงคำที่อร่อยอร่อยนะคะ แล้วอ้ำก็แวะซื้อนะคะ ถุงทองนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ แล้วก็มีขนมปังจิ้มนมนะคะ ด้วยนะคะ แล้วอ้ำก็แวะ นะคะ น้ำผลไม้ปั่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ อยากบอกรักๆทุกท่านนะคะ มาตามอ้ำนะคะ EP 3 กันเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้บายบายค่ะ